เอาหมอนไหมคะ
ดูจากท่าพี่เขานั่งแล้วเอาหมอนไหมคะ
เอ้ยแล้วจำได้ว่าเจ็บ
อิงจะพยายามตัดให้ค่อยๆค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นเชื้อรามาแล้วอิงตัด เอียงนิดนึงนะจ๊ะ ฮัลโหล ใส่หัวคือ
ไม่เจ็บ
อ๋อ นึกว่าไม่หาย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บแล้ว ดีใจด้วยนะคะที่ไม่เจ็บแล้ว เอากลับบ้านไหม อยากดูไหมคะ ดูได้นะ
เอากลับก็ได้ครับ
เอากลับได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องห่อให้มอสห่อให้ให้ให้พี่หน่อยจ้ะ ยาชามันตึงดีอยู่ใช่ไหมคะ
ดี
ยาชาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง มีคนบอกว่ายาชามันไม่รู้สึกหรอก มันไม่รู้สึกถึง ถึงโมเลกุลที่อยู่ข้างใน ใช่ ในบางส่วน แต่เชื่อเถอะว่าดีกว่าไม่ใช้
ดีกว่าไม่มี <laughs> ใช่ครับ อืมนะ
<laughs> ใครบอกตัดสดเลยค่ะ ยาชามันไม่ค่อยรู้สึกหรอกค่ะ เชื่อเถอะค่ะ ดีกว่าแน่นอน
อืมแต่ตอนฉีดยาชาตอนผมไปโรงพยาบาลตอนนั้นตอนลงตอนที่ผมไปโรงพยาบาลรอบแรกอะครับ
ถอนฟัน อ๋อตอนถอดเล็บ
ยาชาเจ็บชิบหาย
อ๋อ
เขาผ่าไปครึ่งหนึ่งอะครับ เล็บหายไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ ข้างนี้
ใช่ครับข้างเดิมข้างประจำ
คนดีคนเดิมของเรา
อืม
แสบไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพอหมดฤทธิ์ยาชา มันก็จะไม่อัพขึ้นแล้ว มันจะดาวน์ลงอย่างเดียว มันจะไม่เหมือนตอนที่ฉีด ฉีดตอนทำอ่ะ อาจจะไม่ค่อยเจ็บ แต่พอหมดฤทธิ์ยาชา มันจะอัพขึ้นอย่างเดียว
ใช่
ปวดบ้าง เออ
ตอนนั้นปวดมากครับ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นแบบป้ายก็จริง แต่ว่าพยายาม save ลูกค้าให้มากที่สุดอยู่ค่ะ แล้วก็เชื่อแน่นอนว่าดีกว่าไม่มี
ใช่
<laughs> โอเค อันนี้เรียบร้อย เดี๋ยวทำแผลให้จ้า